สวัสดีครับผม ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมมีไมโครโฟนจากทาง เซเว่น RYMS มาเปิดกล่อง สอง ลูกเล่น สอง หน้าตา สอง ฟีเจอร์ให้ได้ชมกัน และนี่ไม่ได้เป็นครั้งแรกกับเรื่องของไมโครโฟนจากทาง เซเว่น RYMS ตัวนี้ก็เคยรีวิวให้ชมกันไป และหลายท่านก็ประทับใจในความสามารถของมันโดยเฉพาะกับการวางห่างตัวแล้วพูดเสียงไม่ก้องเสียงรับเสียงได้ดีนะครับสำหรับเจ้า เอส อาร์ USB Mini อยากชมรีวิวของมันมีลิงก์อยู่ใน description ส่วนวันนี้ก็เป็นรุ่น SR-AU ศูนย์หนึ่ง K ทู ก็ยังคงเป็นไมโครโฟนในแบบตั้งโต๊ะ จริงๆมันจะมี สอง รุ่นมี เค หนึ่ง กับ เค สอง เค หนึ่ง ก็จะมาพร้อมกับขาไมค์ในลักษณะที่เป็นประมาณแบบนี้ ส่วนที่อยู่ตรงหน้าผมเป็นรุ่น เค สอง ก็เป็นเวอร์ชั่นวางบนโต๊ะนั่นเอง และก่อนที่เราจะมาเปิดกล่องส่องหน้าตาของมันดูเนื้องานว่าความละเอียดวัสดุต่างๆทำได้ดีเพียงไร น่าใช้งานขนาดไหน เรามาดูข้อมูลทางเทคนิคของมันกันก่อนสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นไมโครโฟน USB และตัวรับเสียงเป็นคอนเดนเซอร์ ใช้งานได้ทั้ง พี ซี ใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟน สะดวกต่อการใช้งานนะครับ ทั้งเซตที่เห็นในกล่องก็จะมีตาลปัตรหรือว่า Pop Up Filter มีไมโครโฟน มีแท่นวางหรือว่าขาตั้ง แล้วก็สายเชื่อมต่อ USB เดี๋ยวมาดูว่าสายที่ให้มายาวสักขนาดไหนกัน ตัวคอนเดนเซอร์ขนาด diameter สิบหก มิลลิเมตร รับเสียงในแบบ Cardioid Polar Pattern ก็คือรับเสียงด้านเดียว ไม่รับเสียงด้านหลังนะครับ ก็ช่วยให้เก็บเสียงรอบข้างได้ระดับหนึ่ง แต่ด้วยความเป็นคอนเดนเซอร์มันก็ค่อนข้าง sensitive มัน sensitive ขนาดไหนตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูจากตารางสเปคกันอีกทีหนึ่ง และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือในส่วนของตัว Preamp ด้านในที่สามารถบันทึกเสียงหรือรับเสียงได้ถึง ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ เรียกว่าในระดับ High Resolution หรือว่า High Res เลยทีเดียวนะครับ ตอบสนองได้ดีทั้งเสียงสูงและเสียงต่ำ รวมทั้งมีเทคโนโลยี Intelligent Denoise ช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างที่เราไม่ต้องการด้วยเช่นกัน แล้วตัวไมโครโฟนก็มี Zero Latency Monitoring บวก Mute Function ก็สำหรับมอนิเตอร์เวลาที่จะ stream หรือเวลาที่จะ record และเป็น Zero Latency อันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของการพูดไปด้วย ฟังไปด้วยหรือมอนิเตอร์ไปด้วยอย่างแน่นอน เพราะมันไม่มี latency แล้วก็มีปุ่ม mute ที่สะดวกเวลาที่จะปิดไมค์หากฉุกเฉินต้องการจะปิดเสียงอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็มีปุ่ม mute ให้ต้องมาลองกันอีกทีนึงว่ากด mute แล้วจะมีเสียงปุ๊ปะปุ๊ปะไปหรือเปล่านะครับ Pre-amplify and Gain Control ก็มี Preamp ในตัวเพิ่มระดับความดังหรือเพิ่ม gain ได้ในตัวมันเอง เพราะตัวนี้เป็นไมค์ USB Plug and Play ไม่ต้องการ driver ใช้งานได้หลากหลายจะเป็น Windows จะเป็น Mac โอ เอส จะเป็น Android หรือว่า iOS ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวแปลงหรือเปล่าส่วนสายที่ให้มานะครับ จะเป็นสาย USB A to C หรือ C to C เดี๋ยวมาดูกัน ตัว ยึดไมโครโฟนในส่วนของตัว mounting ก็เป็นเกลียวมาตรฐานของขาไมโครโฟน ถ้าจำไม่ผิด ห้าทับแปด มั้งนะครับ มันจะมี สามทับแปด กับ ห้าทับแปด แล้วก็ตัว Pop Filter ขนาด diameter ทำไมต้องบอกเป็นหน่วยนิ้วด้วย อย่างอื่นบอกเป็นมิล สี่จุดแปด นิ้วนะครับ กี่มิลลิเมตรอ่ะ อ่ะ ช่างมันค่อยว่ากัน หรือถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ชอบใช้งานแบบ Pop Filter หรือไม่ได้พูดจ่อใกล้ๆ เอามาร้องเพลงตัดเสียงลมบางอย่าง เสียงกระแทกนะครับ อาจจะใช้ฟองน้ำก็ได้ ก็มีให้เลือกใช้งาน เช่นเดียวกัน ก็ไม่มีอะไรแล้ว บอกว่าวัสดุทั้งหมดเป็นโลหะ ก็น่าจะเป็นอลูมิเนียม ก็เพิ่มความคงทนในการใช้งาน ตัวสเปค บอกไปแล้วว่า Sample Rate สูงสุดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ Bit Depth ยี่สิบสี่ บิต Polar Pattern Cardioid รับเสียงเพียงด้านเดียว Frequency Response ตั้งแต่ แปดสิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ พอเชื่อมต่อ USB Type C น้ำหนัก สองร้อยสามสิบสาม กรัม ขนาดตัวตามที่เห็น Working Temperature Storage เก็บไว้ที่ไหน ความเร็วของ USB สองจุดศูนย์ เหลือๆนะครับสำหรับไมโครโฟน Sensitive ลบสามสิบ บวกลบสอง ดี บี ก็ถือว่าค่อนข้างรับเสียงได้อ่อนไหวหรือได้รวดเร็ว เสียงในระดับเกินกว่าลบสามสิบ ก็จะเข้าไมโครโฟนหมด แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับเกณฑ์มากน้อยขนาดไหน เอาละใช้เวลาไปพอสมควรแล้ว แพ็กเกจตามที่เห็นตรงนี้นะครับ เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะ ส่วนวันนี้ยังไม่ได้ยินหรือไม่ได้ฟังเสียงของมัน เอามาเปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวตามมาอีกทีหนึ่ง เรามารั่วกันแบบสดๆ ในแบบฉบับของ ZoLKoRn นะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าตั้งใจจะมากรีดกันสดๆ ตรงนี้ให้เห็นเลยว่า เออ มันมีอะไรบ้าง ผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับ นอกจากที่ได้ดูข้อมูลสเปคจากหน้าเว็บแค่นั้นเอง ข้างในกล่องมีอะไรมาให้กับเราบ้างมาดูกันเลย ไปพร้อมๆกัน ฟุ้งนิดนึงนะตอนนี้เพราะว่ากล่องมันสีขาวภายในมันสีดำก็เลยปรับแสงค่อนข้างเยอะ เรามีชุดคู่มือใบรับประกันอะไรต่างๆนะครับ ที่นี่ลืมไปนิดนึง อ่า เราเรามาดูนิดๆสำหรับราคานะครับ จากร้าน Official ขายอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท อันนี้ลองเท่าที่ search ดูหลากหลายราคานะครับ บางร้านขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บางร้านขาย หนึ่งพันแปดร้อย อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เลยนะ Shopee ก็มีเห็นบางร้านขาย สองพัน ด้วยซ้ำไปนะครับ ตัดกลับมาเรามี Mounting เออ เนื้องานดีนั่นเนี่ย เป็นวัสดุเป็นพลาสติก แล้วก็เป็นยางยืดอารมณ์เหมือนยางมัดผม แต่งานดีนะครับ แล้วก็เป็นทองเหลืองด้วยเกลียวมาตรฐานของไมโครโฟน พลาสติก เก็บโมนคือเก็บเรียบผิวสวย สมราคาถือว่าถูกเลยนะสำหรับไมโครโฟนในราคาพันกว่าบาท ตรงกลางนี้ก็เป็นโลหะสำหรับนั่นน่ะหมุนได้นี่นะครับ เป็นโลหะก็แข็งแรงดีเลย แบบนี้เดี๋ยวลองดูตอนรีวิวว่าตัว Mounting Shock จะเก็บเสียงเวลาที่เราโดนโต๊ะอะไรแบบนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับ ดูแข็งแรงที่นี่เป็นโลหะ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็แกนกลาง ตรงนี้เป็นพลาสติก แกนกลางที่หมุนได้ตรงนี้เป็นโลหะ มีสองเครื่องปรุง นี่มีขาที่เป็น telescopic ยืดได้ วัสดุก็ดีนะครับ เก็บงานคุณภาพเลยทีเดียว หัวด้านบนทองเหลือง แกนกลางนี่เป็น น่าจะเป็นเหล็กเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะหาถ้าเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักจะเบามากถ้าเกิดแท่งขนาดนี้ ตัว สาย USB เนี่ยผมน่าเบื่อตรงนี้อย่างหนึ่งเวลาซื้อไมค์มาพวกนี้ แล้วชอบวางทับฟองน้ำสำหรับหลายๆท่านก็อาจจะแบบเสียความรู้สึกพอสมควรนะที่แบบมันบูบี้โดนกด เดี๋ยวเอาไว้ค่อยบอกเขาว่า ในส่วนนี้น่าจะแบบเก็บให้มันดีๆ ให้ออกมาแล้วมันดูสวยหรู ซึ่งจะถูกใจผู้ใช้งานมากกว่า แน่นอน นี่ตัวไมโครโฟนอยู่ในถุงด้านๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อารมณ์หน้าตาผมว่าน่าจะเป็นที่คุ้นเคยเหมือนกับ บี เอ็ม แปดร้อย แหละนะด้านล่างมีอะไรอีกบ้าง นี่ตัวตาลปัตร Pop Up Filter โอ้ ใหญ่โตอลังการงานสร้าง แล้วก็นี่ฐานโลหะ โอ้ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ใกล้ๆ เนื้องาน ความประณีตในงานประกอบเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า เซเว่น RYMS SR-AU ศูนย์หนึ่ง K ทู ตัวนี้ ก็นี่ในส่วนของไมโครโฟน งานดีเลยนะครับ เรียบร้อยด้านหลังนี่ก็เขียนว่า SR-AU ศูนย์หนึ่ง นี่แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB ที่นี่ช่องมอนิเตอร์เสียบหูฟัง แล้วก็มี mute โอ้จากอารมณ์ความแข็งแบบนี้ เวลากดน่าจะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กปุ๊ปุ๊เข้าเข้าไปในไมค์แล้วคนฟังอาจจะสะดุ้งได้นะครับ นี่แกะได้ไหม แกะไม่ได้อาจจะต้องแกะจากด้านล่างก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมารื้อค่อยมารื้อนะครับเออแล้วก็มี gain อยู่ที่นี่ gain ไม่ใช่ volume นะต้องเรียกว่า gain สำหรับไมโครโฟนนะครับรับเสียงด้านหน้าไมค์แบบนี้ เวลาพูดนะไม่ได้พูดแบบนี้นะครับไม่ได้ใช้งานในลักษณะแบบนี้ จะต้องอยู่แบบนี้ตั้งฉากกับปาก ถ้าเป็นไปได้ในทางทฤษฎีสำหรับไมโครโฟนประมาณ หก นิ้ว หรือเต็มที่แล้ว หกถึงสิบ นิ้วแค่นั้นเองนะครับ จะให้อารมณ์เสียงที่ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าเราเปิดสเปคมันจะมีบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่าไมค์แบรนด์ดังๆ แต่ถ้าหากว่าบางท่านที่ไม่ต้องการให้มีไมโครโฟนมาเกะกะเข้าซีนแบบนี้ หรือ ใช้งานแบบในลักษณะไลฟ์ไลฟ์สดอะไรต่างๆ แต่ไม่ต้องการให้มีไมค์อยู่ในกล้องวางไกลๆ ไมค์คอนเดนเซอร์พอคุณ gain เสียงเยอะๆ เสียงรอบข้างก็จะเข้าได้เยอะ อย่างเช่นตัวนี้รับเสียงตั้งแต่ลบสามสิบ ดี บี เลยนะครับ ส่วนไมค์ของผมที่ผมใช้ตรงจุดนี้ sensitive ก็ค่อนข้างดี แต่พอเอามาใช้คู่กับเซตใหญ่อะไรต่างๆ มันก็ปรับได้ มันก็เลยสงัดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าไมค์ตัวนี้จะไม่สงัดเท่ากับไมค์หรือชุดที่ผมใช้อย่างแน่นอนเวลาที่หยุดพูด เรามาดูอย่างอื่นกันต่อ ตัวตาลปัตรเนื้องานดีเลยนะครับ ก็คือพูดได้เลยว่าสมราคากับค่าตัวพันกว่าบาทหรือต่ำกว่า สองพัน ที่นี่ก็แข็งแรงทนทานดี นี่ตัวนี้คราวนี้ไม่มีอะไรมาบดบังแล้วนะครับ เห็นไหมงานยอดเยี่ยม แล้วก็มันจะเป็นเกลียวอยู่ที่นี่ เอามาใส่ด้านไหน ด้านนี้ไม่ได้ต้องด้านนี้สิ นี่เลยแล้วก็หมุนเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับปั๊บ ขันจนสุด แล้วก็ไม่ต้องแน่นแบบว่า จนพัง บางคนขันแน่นมากจนเกินไป เราไม่ได้ไปแข่งแรลลี่ อ่า นี่อยู่นี่แล้วก็หมุนปรับตำแหน่งเอานะครับ โอเคเลย shock mount ดูดี เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มา นี่เกลียวด้านในเป็น สามทับแปด ที่นี่ยืดหดได้ใช่ไหมนี่ telescopic นะครับ งานก็เรียบร้อยดี จากนั้นเอามาใส่ตัวฐานของมัน น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย คงไม่ต้องชั่งให้ดูเนาะ อ่ะ เหล็กหล่อชัดเจนนะครับ แต่ด้านบนผิวยิงทรายสวยงามสีนี่เป็น powder coat ชัดเจนเลย จริงๆใส่ขาไมค์ก่อนจะได้หมุนง่าย ปึ๊บ แบบนี้ก็เอานะ ไม่เป็นไรนะครับ คร่าวๆประกอบให้ดู ปลากรอบประกอบ อ่า ได้แล้วปั๊บ แล้วก็ มาอยู่ที่นี่นี่ว่า นี่ ปรับตำแหน่ง นี่นะครับ โอเค อ่า แล้วก็วางพอเป็นแบบนี้นี่เลย อารมณ์ของการใช้ไมโครโฟนในลักษณะแบบนี้ เออ ระดับความสูงพอดีเลยนะครับ จะมาใช้พอดแคสต์หรือว่าจะเป็น voice over อะไรต่างๆ ก็ถือว่าสะดวกสบาย ครบครัน ครบเครื่องในตัวเดียว มี pop up filter สำหรับคุณภาพเสียงอารมณ์เสียงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เอาไว้มาชมกันในบทรีวิวแบบเต็มๆ เดี๋ยวมีตัวนี้เปรียบเทียบด้วย แล้วก็จะมีไมโครโฟนแบรนด์ดัง แบรนด์มาตรฐานโลกนะครับ มาเป็นตัวเปรียบเทียบกับค่าตัวกว่า สี่พัน กว่าบาทอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นไมค์ Shure อีกตัวหนึ่งที่ผมมีซึ่งเป็นไมค์ USB เช่นเดียวกัน ราคาก็แตะหมื่นนะครับ หลายท่านก็คงอยากจะทราบว่าเออคุณภาพเสียงของมันเป็นยังไงบ้าง ใช้งานกับมือถือ ใช้งานกับ พี ซี นะแล้วมันมีอะไรบ้าง แล้วก็อ่ะบางท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้ว มีซอฟต์แวร์อะไรให้ปรุงแต่งบ้าง ไม่มีแน่นอนนะครับ สำหรับไมโครโฟนแนวนี้โดยส่วนมากก็จะเป็นแบบ อารมณ์ plug and play นี่ เมื่อประกอบใช้งานก็อารมณ์ตามที่เห็นแบบนี้นะครับ จะใช้ร้องเพลง จะใช้บันทึกเสียงพูดได้หมดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ห้องตัวเองเงียบเสียงรบกวนน้อย เป็นอะไรที่ถือว่าแจ่มเลยสำหรับไมโครโฟนในแบบคอนเดนเซอร์นะครับที่ปรากฏอยู่ตรงนี้อ่านี่ให้ดูนะครับอ่ายังเซตไม่ดีเท่าไหร่โอเคนี่เลย เป็นแบบนี้นะครับ shock mount ต้องลองดูว่าเดี๋ยวพอใช้งานจริงขยับโดนโต๊ะเพราะว่าวางบนโต๊ะพอโดนโต๊ะแล้วเสียงจะเข้าไมโครโฟนหรือเปล่านะครับฮัลโหลโลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอต้อนรับเข้าสู่ ZoLKoRn ออนไลน์อานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใส่ฟองน้ำนี่พอใส่ฟองน้ำอารมณ์ก็จะบวมๆโตๆแบบนี้นะครับอ่ะเอาออกก่อนเรามาดูสาย USB กันนิดนึงดีกว่าว่าให้มายาวสักขนาดไหนนะครับก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างยาวละไมโครโฟนมันต้องลากสายไปยาวพอสมควรนี่เลยเออปึ๊บน่าจะสองเมตรนะครับน่าจะใช่เดี๋ยวผมวัดจากที่นี่อันนี้ยาวสองฟุตหกสิบคร่าวๆนะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ความยาวสองเมตรสายที่ให้มาเป็น C to C แล้วก็ให้ตัวแปลงที่เป็น A to C มาให้เป็นที่เรียบร้อยก็เรียกว่าพร้อมใช้งานแบบนี้ใช้กับโน้ตบุ๊กใช้กับ พี ซี พอเป็นแบบนี้ใช้กับสมาร์ทโฟนหรือกับ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กที่มีช่อง Type C ได้เลยและถ้าสำหรับใครที่จะใช้งานกับ iPhone หรืออุปกรณ์ iOS ที่ไม่ใช่พอร์ต ยู เอส บี ซี ก็ต้องหาตัวแปลงเอาเองนะครับคุณภาพของสายอามีอะไรนะกราไฟต์มีอะไรนะตรงนี้อ่ะนะครับเป็นตัวลดสัญญาณรบกวนได้ด้วยสายก็ถือว่าดูดีค่อนข้างแข็งชิวน่าจะดีอยู่นะครับโอเคน่าจะครบถ้วนแล้วล่ะเนาะสำหรับการเปิดกล่องสองลูกเล่นสองหน้าตาสองฟีเจอร์ไมโครโฟนจากทาง เซเว่น RYMS ในรุ่น SR-AU ศูนย์หนึ่ง K ทู ซึ่งมันมีสองรุ่นถ้าเป็น เค หนึ่ง มันก็จะเป็นขาไมค์แบบนี้นะครับพอเป็น เค ทู ก็จะเป็นแบบวางบนโต๊ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกความพอใจหรือรูปแบบการใช้งานของแต่ละคนสำหรับเสียงที่ท่านได้รับฟังจากเทปนี้ทั้งหมดมาจากระบบเสียงชุดใหญ่ของผมไมโครโฟน เอส เอ็ม เจ็ด บี อ่าชุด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  interface อลังการงานสร้างนะครับมีคอมเพรสเซอร์มีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดมี amp หลอดเสียงก็ออกมาตามที่ได้ยินกันบ่อยๆส่วนตัวนี้จะให้อารมณ์เสียงแบบไหนหรือเผลอๆพันกว่าบาทจะสู้ระบบเสียงของผมแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากเอาไว้มารับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมก็ถ้าอยากจะไม่ถ้าไม่อยากจะพลาดสำหรับรีวิวตัวนี้ Subscribe เดี๋ยวนี้เลยนะครับมุมล่างตรงนี้แหละใช่ไหมหรือด้านนี้เออด้านนี้ด้านนี้นะครับอย่าลืมนะ Subscribe YouTube ด้วย Follow Facebook Follow Twitch ที วี สำหรับไมโครโฟนตัวนี้ต้องขอบคุณทาง เซเว่น Rim ที่เอื้อเฟื้อและสนับสนุนมาให้ได้ทดสอบโดยตลอดนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม วันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.